โยด็อกเตอร์ ข้าในเบื้องนางโป้อยู่หันละบ่ยกจะคือเราอันนี้กูถ่าสามชั่วโมงแล้วมึงก็ยกเนี่ยล่ะ
เหล่าเรื่องมีโกนเลยบาดข้อดีขนาดวะ ห้องทองวาบเลยวะ
โอ้บักห่านี่ กูบ่ได้ให้มึงยกเบิดขวดกูให้มึงกินโบกเดียวเนี่ย
จักแล้วกับมึงเล็งกูเนาะ กูก็ใส่เลยเลย จะบักห่านี่สู้ผู้เดียวจะเบิดซองเลยนี่กูเพิ่งได้ฮีดหวีดเดียวหนึ่งโอ้
วาย คนมันโหดเนาะแค่มันผู้อื่นได้ตายเดี๋ยวได้สูบลายบานนี้ใครแต่กูมีปอดแต่งฮะนะ
ปอดแต่ง
ฮะ ที่มึงยังหยกกินเหล้าผู้เดียวเบิดเนาะมึงไปซื้อเหล้ามาเลยด็อกเตอร์
ฮะเด้กูซื้อมาแล้วอยู่ข้างมึงนะ กูไปซื้อร้านมากันนะขวดละร้อยสิบบาทกูมีเงินร้อยเก้าบาทมันเปิดพาเย็นมาเลยสำนีเลย
มึงคือไวแท้
อยู่กูไวเนาะ บุบปับพอแล้วดิ
ป่ะ ด็อกเตอร์ได้เหลียวอีหลีไหม เกินเลเวลอีหลีตัวนี่ด็อกเตอร์ โอ้ได้การ
กูก็ซื้อมาให้แล้วเด้ออย่าสูบนะ
มึงซื้อตอนไหนวะ
ก็สตาร์ทรถขี่ไปเมื่อกี้นี่เด้บ่ได้ยินนี่
ฮึ
แนมบ่ทันอีหลีนี่
เออ
ป้า กูจนไปจนไปแวะอเมซอนกินกาแฟเบิดสองแก้วผู้นี้ยังได้ลบมานะสิ
เหนือชั้นแห้งอีหลีวะ
มันเร็วเกินฮะนะ
ป่ะ ซุมตัวสองคนนี่มันเร็วทั้งคู่อีหลีเด้ โอ้ถ้ามีกับแก้มกินก็สิดีเนาะ
เอ้า ข่อยซื้อผัดไทยมาฝาก
เอ้า ตัวไปตอนเดินนี่
เอ้าก็ไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละเร็วหรอข่อยนะข่อยนี่มันความเร็วเหนือแสงอีหลีดิ บ่ได้หูเมื่อเลยว่าข่อยลุกไปตอนใดมันเร็วเกินฮะนะพะลึกอีหลีนี่ย่ำข่อยไปนี่ความเร็วข่อยนี่มันวัดบ่ได้เลยดิว่ามันเร็วส่ำใดมันบ่มีหยังวัดได้เลยมันเร็วกว่าแสงมันเร็วกว่าลมมันเร็วกว่าอากาศมันเร็วกว่าทุกสรรพสิ่งอย่างในโลกใบนี้อ่ะการเคลื่อนที่ของข่อยนะ The ฟง The Flash ในหนังนี่บ่ได้เครื่องข่อยบักโตการ์ตูนโซนิกนั่นนี่แล่นซ่ากว่าข่อยอีก ข่อยเกิดมานี่ข่อยแล่นแข่งกับสเปิร์มนะเป็นล้านๆกว่าโตนะเขายังไม่ได้ออกโตซ้ำข่อยละฮอดแล้วล้างไข่นะ มันเร็วเกินฮะนะ
เอ้า
จ้ะ
เบิดจอย
บักห่านี่ กินบัดผู้เดียวอีกแล้ว
จักแล้วกูเห็นซูโม่กันอยู่เนาะกูก็กินแล้วเนาะ
อู้ตายแบบนี้
ไม่ได้กินอยู่ตะเกียบยังคามืออยู่เนี่ย
บ่จงไว้ให้หมูให้กองกินเลย ยะ เดี๋ยวคือเป็นอิ่มๆมือบาดนี้ แน่นท้องเลยนะ
จุกขนาดนี้
เออ
ฮะเด้ กูดังไฟปิงเนื้อซอยจำแจ่วยำป้อนสุเรียบร้อย
ยำป้อนพร้อม
อืม
ป้อนกูไม่ได้ว่าดิ แต่มึงบ่ต้องยำป้อนกูก็ได้
มันจังไว มึงไม่ได้กลืนยากเลยนะใส่ปากกลืนขึ้นเลยจบ
เฮ็ดไปดูทีบเนาะมึงนี่เนาะอู้
ตัวเนี้ยไหวเนื้อเสียงอีหลีจักยำปวดหัวตอนเลยอิ่มแล้วตอนเนี้ย
ลูกหัวแพงกันก็ซุ้มนี้
บ่ได้หัวหยัง
พวกบ้านี่หัวยังวะ โอ้ย เป็นเอ้าเอ้าเนาะมื้อนี้เนาะ บ่มีลมบ่มีหยังเลยมื้อนี้ โอ้ ก่อนยะ โจมอาบน้ำให้กูหอนี่
เออ บ่ได้อาบดิ
ไผอาบวะ
เฮานี่แหละ เห็นตัวจมมาตัวหอนซะดอก เขาก็เลยจัดเธอซะ
เจ้าเปียกเก่งไหนข่อยแล้ว
เรียบร้อยยอกแบนนะพร้อม
นอกเบน
ทำน้อยเดียว
โอ้ย อาบน้ำก็บอกว่าดอกอันท่าแป้งนี่นะ จะเกินอยู่ดิเบิดปุกแล้วมั้งกว่านี่แต่ก็เย็นอยู่ดอกอ่ะรายการรายการ
โอ้ เจ้านี่ไว้กว่าทุกข่อยอีกเนาะ
เออ สุ่มตัวว่าสุ่มตัวไว้สองคนนะเฮาก็ไปคือกันระดับประเทศ
ไว้อีหลีเนาะเจ้านี่ยอมรับเลย สุดยอด อืม ว่าแต่อัน มื้ออื่นจะเปิดร้านอยู่มั้ย ข่อยว่าน่ะไปตัดผมนะ หัวกูก็เป็นเย็นๆฮึ เจ้าตัดทรงยังให้ข่อยอันนี้
ทรงยาคู เห็นตัวเสื้อสีส้มมานะ
คุณนึกว่าหมอป่าดินี่
เป็นอย่างเจ้าคือบ่ถามข่อยซะก่อนว่าข่อยอยากได้ทรงนี่อยู่แล้ว หุบปากก็มีเป็นอย่างคือบ่ถามซะก่อนเจ้าบ่ตัดให้ข่อยเห็นสังแนวนี้ข่อยบ่อยากได้ทรงนี้มันหัวหลอนนี่นะ โอ้ยข่อยบ่อยากได้ทรงนี้นี่เจ้าตัดสั้นบ้านนี่นะเป็นหยังคือบ่บวชเนี่ยข่อยรอด
ว้าหลวงพี่โจมาเองเลยวะ
โอ้ย โยมนี่ท่วงบ่ได้เลยเนาะ
คนมันเร็วนี่แหละ
บวชให้ปานนี่แล้วกัน ตั้งสายาให้เลยละกันเนาะ
หลวงพี่โจ มันจะเกินฮานา
หลวงพี่โจ มันจะเกินฮานา โอ้ย ขั้นสั้นอัน อาตมาอันขอตัวไปบิณฑบาตก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิบ่ทันไม่ออก อายุวันโน สุขัง พลัง
สาธุ
อนุโมทนา หายา
มันผลึกอะไรดีเนาะ
จะเกินเลเวลอยู่ไหน
ไม่เนาะ
คนมันเร็วนะ เร็วอีหลีพลึก